สวัสดีครับพบกับผมช่างหมูแฮมวันนี้เรามาดูตัว 205 น้ำหาย ก็หากันนานนะกว่าจะเจอ เห็นข้ามมันแล้วแหละก็เลยมาลื้อไล่ดูครับ นี่เห็นไหมครับ ตาน้ำข้างเครื่องรั่วฮะฝั่งขวานะ เห็นคราบสนิมนี่นะ ไฟฉายก็ เนี่ย เดี๋ยวต้องเสนอลูกค้าเปลี่ยนตาน้ำฮะ ขั้นตอนการถอดมันก็จะเยอะๆหน่อยฮะถอดแคทถอดอะไรออกชุดนี้ออกให้หมดเลยครับถึงจะมาเห็น ท่อตาน้ำนี่ฮะ ตัวนี้ ตัวตาน้ำอาจจะไม่แพงแต่ค่าแรงการเปลี่ยน อาจจะนิดนึงฮะ ก็คือตาน้ำข้างเครื่องฮะ เขารั่วอยู่มีน้ำหายฮะโปรคันนี้แล้วก็มันจะฉีดกระเด็นไปทั่วเลยทำให้เดาทางยากเลยมาลื้อดูฮะจะเห็น ต้องถอดแคทออกฮะแคตาไลติกออกถึงจะเจอฮะ เดี๋ยวไปเสนอราคาลูกค้าแล้วก็มาดูการเปลี่ยนอีกทีนึงครับ นี่ฮะตาน้ำที่ถอดออกมา ลูกค้าอนุมัติเปลี่ยนมาแล้วนะฮะ นี่ของเก่า แซะออกมาฮะมันติดอยู่
ทำให้เราเปลี่ยนไงมันจะได้ถึงเวลา
ส่วนของใหม่ก็ตัวนี้ฮะ นี่เป็นตาน้ำของใหม่ตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่กันฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูจุดที่ออก ปึ๊บ โน่นอะ จุดที่ถอดออกมาโน่นอะ ตัวนี้แหละต้องถอดแคทถอดไดสตาร์ทถอดอะไรหลายๆอย่างฮะ เพื่อเอาเครื่องมือเข้าไปแซะตัวตาน้ำออกมาเพราะว่ามันขันออกธรรมดาไม่ได้เพราะมันขาดไปแล้ว เนี่ยมันขาดออกจากกันไปฮะ แต่เดิมมันต้องเต็มอย่างนี้ฮะแต่นี้มันผุมันขาดจากกันไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวช่างเอาไปใส่กันนะ ครับตอนนี้ก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วฮะ เนี่ยเห็นไหม ขันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนใส่แล้วก็เอากาวป้ายตามเกลียวเขาหน่อยนะ แล้วก็ต้อง ทำความสะอาดเขาครับ ถึงจะใส่ได้ โอเคครับเดี๋ยวเขาประกอบแล้ว เดี๋ยวมาดูกันครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ หลังจากที่ช่างได้ประกอบทุกอย่างหมดแล้วแล้วก็ออกไปทดสอบเรื่องความร้อนเรื่องน้ำดูมาหมดแล้วฮะ ก็ ตอนนี้เรามา QC ดูอีกทีนึงฮะก่อนที่จะส่งลูกค้า นี่ระดับน้ำอยู่ในระดับนะ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องค่าใช้จ่ายกันฮะ ครับสำหรับค่าใช้จ่ายคันนี้ก็จะมีตาน้ำเกลียวหนึ่งอันก็ตัวละ 500ฮะ มัน 400 กว่าบาท แล้วก็โอลิงตาน้ำเกลียว ตัวละ 313 บาท แล้วก็จะมีค่าแรงอีก 3,000 ฮะ ทั้งหมดก็รวมกันประมาณ 3,876 บาทฮะ ก็ประมาณนี้ราคา 3,000 กว่าบาทสำหรับเจ้าตาน้ำรั่วฮะ ก็ตอนนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ เพราะว่าช่างเขาได้เทสได้ทำทุกอย่างไปหมดแล้ว ผมก็มาตามดูทีหลังเอาเฉยๆนานๆจะเจอเคสแบบนี้ทีฮะ ตาน้ำรั่วเมื่อก่อนก็จะเป็นพวกรถรุ่นเก่าๆทั้งหลายฮะ ที่จะรั่วตัวนี้ฮะ นี่รุ่นใหม่เราไม่ค่อยเจอฮะ อุณหภูมิก็เดี๋ยวก็วิ่งมา 80 นี่แหละฮะ เพราะว่านี้ผมเพิ่งสตาร์ทได้เมื่อกี้ฮะ โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ช่องช่างหมูแฮมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ